รวมลุคแอฟทักษอร รายการ3แซ่บสวยฉ่ำตลอดปี 66 อีกหนึ่งดาราชื่อดังที่สวยโดดเด่นมากๆในวงการบันเทิงอย่างแอฟทักษอร เราจะเห็นผลงานของเธออยู่มากมาย ทั้งการเป็นนักแสดงรวมถึงพิธีกรและจากที่เห็นกันทุกอาทิตย์ สาวแอฟมีบทบาทเป็นพิธีกรประจำรายการ3แซ่บแต่ละอาทิตย์ แม่สวยฉ่ำตลอดบ้างก็มาในลุคสาวแซ่บจนแฟนคลับตะลึง ล่าสุดแอฟก็ได้แชร์คลิปรวมลุคต่างๆจากรายการ3แซ่บลงอินสตาแกรมส่วนตัว @แอฟทักษอร พร้อมแคปชั่นขอบคุณเบื้องหลังลุคสวยๆทั้งหมด ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชมแม่สนานโซเชียลเลยทีเดียวครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ